วิธีแก้นะครับ Error นะครับ Memory Size นะครับ กด F1 นะครับ ไปตั้งค่าของ BIOS นะครับ ไปที่ เบิ้ลนะครับ ไปที่ Hard Disk เลือกอันที่3ครับ แล้วกด X10 นะครับ แล้วก็ X7 โอเคนะครับ คลิปง่ายๆครับผม เป็นหัวข้อ part 0164 นะครับ บ่งว่าการเปลี่ยนแปลงของ Memory ครับ BIOS ไม่สามารถระบุได้ อันนี้ใช้ได้งานปกติเลยนะครับ ขอบคุณครับ